เมืองขอนแก่น ดินแดนอีสานถิ่นตำนานไก่หมุนละมุนลิ้น แซ่บเวอร์อร่อยหลายเมื่อได้กิน ไก่หมุนละมุนลิ้นอร่อยนุ่มแน่นหนัง มากินกันเลย
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ไก่หมุนละมุนลิ้นนะคะ สาขาอำเภอภูเขียวบ้านอะไรคะคุณเจต
บ้านโอโลครับ
บ้านโอโลนะคะ ก็ถ้าใครได้ผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาแวะอุดหนุนได้นะคะ พอดีเราเห็นคุณเจตขายดีมากเลยช่วงเนี้ย ออกทีวันหนึ่งประมาณวันละกี่ตัวคะคุณเจต
ก็ ประมาณ25ตัว20 25ตัว
25 ใช่แต่เยอะนะรวมเดือนหนึ่งนะคะ
30ตัวแล้วแต่ ครับ
ก็มีออกทุกวันแล้วก็เห็นมียอดจองเสาร์อาทิตย์เยอะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็อยู่ที่ว่าถ้ามีออเดอร์งานอีเวนต์อะไรเข้ามาเงี้ยเขาก็จะเหมาราวไปเลยเงี้ยครับ
อืม อืม ค่ะโหเหมาราวเลยเหรอคะ
เหมาราวแถวหนึ่งสองแถวอย่างเงี้ย10ตัว20ตัวอย่างเงี้ยก็มี
ใช่ ที่เห็นนะคะเนี่ยนะคะ
ลูกค้ามาอีกแล้วนี่
เห็นลูกค้ามาจริง ๆ เลยนะคะ
ครับมาตลอด
คุณเจตแล้วพี่โอสงสัยนิดนึงว่า มันมีตั้งหลายเจ้าแล้วทำไมคุณเจตถึงได้ตัดสินใจใช้ไก่หมุนละมุนลิ้นเป็นชายนี้
ไอตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า
อ่า
ก่อนจะได้ไก่หมุนเนี่ยก็คือในขอนแก่นในโซนเนี้ยชุมแพอะไรพวกเนี้ย
อ่า
เสียเงินไปหลายบาทมากกับการชิม
ใช่ไหม
ใช่กับการชิม
ชิมไก่เนี่ยนะคะ <laughs> โอ้โห แล้วทำไมถึง
เราก็ไปถูกใจตัวนี้เพราะว่า
มาถูกใจอ๋อ
มันละมุนลิ้นคือละมุนลิ้นจริงๆ
สมชื่อ
สมชื่อก็คือมัน
อืม มันน่าจะได้ขายได้แหละ
ถ้าเป็นของแบรนด์อื่นนะอันนี้ที่ลองมากับตัวเองถ้าเป็นแบรนด์อื่นมันก็จะแบบ
อืม อืม อ่า
เวลามันเย็นแล้วอ่ะมันจะไม่นุ่มถึงกระดูกเลย
อ่า อ๋อ มันจะแห้งๆ
อันนี้ยังชุ่มฉ่ำถึงในใจกระดูกเลย
โอ้โหใครที่ยังลังเลอยู่นะ
ตอนเย็น อันนี้ไม่ใช่แค่ผมพูดนะเป็นลูกค้าที่แถวนี้ก็จะพูดให้ฟังด้วยว่าถึงเย็นแล้วก็ยังโอเคอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ลูกค้าพูดเองเลย อืม อืม แปลว่าลูกค้าเขาตอบรับว่ารสชาติ
อ่า ตอบรับดี
มันไม่แข็งไม่กระด้างมันนิ่มใช่ไหมคะคุณเจต
ใช่ ก็ที่เลือกก็เพราะว่าเสียเงินไปหลายบาทจริงกับการชิมไก่หลายตัวมาก
ใช่ใช่
มาเจออันนี้ก็โอเค
<laughs> ใครที่กำลังเสียตังค์อยู่ว่าจะเอาแบรนด์ไหนดีเนาะก็เนี่ยลองตัดสินใจเนาะ
มาบอกนี้ แล้วก็แบรนด์นี้ก็เขาเรียกว่า
ค่ะ อืม
จ่ายเงินแล้วก็ของมาตั้งให้เลยไม่ได้ว่าไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมาก
โอ้ <laughs> อืมใช่ค่ะ
ครับ
เราดูแลกันแบบครอบครัวมีอะไรคุยกันได้ค่ะ
ใช่ใช่
คุณเจตเนาะก็เห็นลูกค้าเมื่อกี้เห็นลูกค้าเข้ามา
ครับ
คุณเจตได้สอบถามลูกค้าไหมคะว่า ชอบในรสชาติอะไรไหมอะไรเงี้ย
ส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำอะพี่ที่มาตลอดทุกวัน
อืม ใช่ไหม
บางคนกินสามเวลาเลยก็มีต้องถามนี่ผู้จัดการร้านอยู่
โอ้ <laughs> สามเวลา
<laughs> จริงที่คนขายสามเวลาเช้ากลางวันเย็นมาซื้อ
มีสามเวลา ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากได้เป็นชายไก่หมุนนะคะ ก็อย่าลังเล
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็ มีทั้งหมด 50 สาขาทั่วประเทศเราส่งทั่วประเทศเลยนะคะ เราก็อยากดูแลกันแบบครอบครัวเนาะยังไงถ้าใครได้ผ่านไปผ่านมาคุณเจตฝากร้านหน่อยค่ะ
ครับตรงนี้จะอยู่บ้านโอโลนะครับตรงข้ามกับเซเว่นบ้านโอโลภูเขียวครับ
ค่ะ อืม อืม
ก็คือน่าจะมีเจ้าเดียวแหละในภูเขียวนะการันตีเลยเพอเพิ่งมาเปิด
มีเจ้าเดียวค่ะ <laughs> เห็นคุณเจตว่าจะขยายสาขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้ามีใครอยากจะมาขายให้นะครับจะแบบว่าจะไปเปิดในภูเขียวอยู่ตอนนี้หาคนทำอยู่หาไม่ได้
โปรโมทในนี้เลยนะ
ครับ
ค่ะ <laughs> ก็ถ้าใครได้ผ่านไปผ่านมาหน้าเซเว่นบ้านโอโลนะคะ หรือว่าผ่านมาภูเขียวอยากมาชิมนะคะ ไม่รู้จะไปชิมตรงไหนในภูเขียวมาที่นี่เลยนะคะ มีทั้งเนื้อย่างมีทั้งไก่ให้ลองชิมนะคะ
<laughs> มีหมูกระทะด้วยข้างบน
มีหมูกระทะด้วยค่ะ
นู่นข้างบน
โอเค เราโปรโมทให้นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณเจตมากเลยนะคะที่ไว้ใจไก่หมุนละมุนลิ้นค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ